สวัสดีครับ ผม AJ และผม JJ ครับ พวกเราสองคนได้ออกเดินทางกันอีกครั้ง เพื่อตามรอยอดีตของกรุงรัตนโกสินทร์เมื่อวันวาน ผ่านวิถีชีวิตสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ และสิ่งที่น่าสนใจอีกมากมาย ตามพวกเรากันมานะครับ โอ้โห AJ นี่ไหนบอกว่าจะพามาดูโบราณสถานเก่าแก่ไง แล้วนี่พามาดูเขาอะไรเนี่ย นี่ก่อนมาเนี่ยไม่ได้หาข้อมูลอะไรเลยมาใช่ไหมเนี่ย ก็มัวแต่ทำการบ้านดึกก็เลยไม่มีเวลา
No.
ทำการบ้านหรือว่าเล่นเกม
เอาพอมาถึงแล้วไม่ต้องทะเลาะกันรีบขึ้นไปดูกันเลยดีกว่า
ไปครับ
แต่เดี๋ยว ไปกันแค่สองคนนะตามมาหลายครั้งแล้ว
เอ้าแล้วถ้าเกิดตาลองไม่เข้าไปด้วยแล้วพวกผมจะรู้เรื่องได้ยังไงล่ะครับ
โอ้โถเอ้ยยุคนี้มันยุคไหนแล้วเทคโนโลยีมันก้าวไกลไปถึงไหนแล้วก็เข้าไปถึงในนั้นแล้วปั๊บก็วิดีโอคอลคุยกับตา
อ๋อวิดีโอคอลโอ้เดี๋ยวนี้ตาทันสมัยขึ้นเยอะเลยนะครับทันสมัยมาก
แน่นอน ไปลูกไป
ไปงั้นเดี๋ยวคุยกันนะครับผมได้ครับ
ได้ ถ้ำเขาหลวงเนี่ยเป็นถ้ำที่มีความสวยงามด้วยมีหินงอกหินย้อยทั่วทั้งผนังถ้ำ และมีพระพุทธรูปและเจดีย์โบราณสมัยอยุธยาประดิษฐานอยู่ในถ้ำซึ่งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ได้เสด็จมาและโปรดเกล้าให้ทำการปฏิสังขรณ์ใหม่แล้วยังชักชวนพระบรมวงศานุวงศ์ให้ร่วมกันสร้างพระพุทธรูปเพิ่มอีกเกือบ100 องค์ สิ่งที่น่าสนใจในปูชนียวัตถุกลุ่มที่สันนิษฐานว่ามีตั้งแต่สมัยอยุธยาก็มี รอยพระพุทธบาท ซึ่งที่ฐานมีลวดลายปูนปั้นเทียบได้กับลายปูนปั้นสมัยอยุธยาหลายแห่ง หลวงพ่อถ้ำหลวงพระพุทธรูปปางมารวิชัยมีพระพักตร์สี่เหลี่ยมตามแบบพระพุทธรูปสมัยอยุธยา พระพุทธรูปแบบอู่ทองเป็นหนึ่งในหลักฐานที่เก่าแก่ที่สุดของถ้ำเขาหลวง พระพุทธไสยาสน์ และเจดีย์แปดเหลี่ยมประดับลายปูนปั้น ว่าไง
ถึงแล้วครับตาลอง
ลองมองดูซิว่าพระพุทธรูปทั้งสี่องค์นี้แตกต่างกันยังไง
เอ๊ะมันก็ดูเหมือนกันนี่ครับตาลอง
เอาดูดีๆสิ
อ๋อเจอแล้วครับตาลอง มีตรงที่พระหัตถ์ที่วางไม่เหมือนกัน แล้วก็มีตรงขาครับที่ไม่เหมือนกัน นอกนั้นก็น่าจะหมดแล้วนะครับ แล้วทำไมเขาต้องสร้างไม่เหมือนกันด้วยล่ะครับ
พระพุทธรูปทั้งสี่องค์นี้รัชกาลที่สี่โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระมหากษัตริย์ไทยแห่งราชวงศ์จักรีดังนี้ องค์ที่หนึ่งซึ่งมีจารึกพระปรมาภิไธยรัชกาลที่หนึ่งเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยขัดสมาธิเพชรที่ผ้าทิพย์ประดับรูปปทุมอุณาโลมซึ่งเป็นพระบรมราชสัญลักษณ์ของรัชกาลที่หนึ่ง องค์ที่สองซึ่งมีจารึกพระปรมาภิไธยรัชกาลที่สองเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยขัดสมาธิราบ ที่ผ้าทิพย์เดิมน่าจะประดับรูปครุฑยุดนาคซึ่งเป็นพระบรมราชสัญลักษณ์ของรัชกาลที่สอง องค์ที่สามที่มีจารึกพระปรมาภิไธยรัชกาลที่สาม เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิขัดสมาธิราบ ที่ผ้าทิพย์ประดับตราพระมหาปราสาท ซึ่งเป็นพระบรมราชสัญลักษณ์ของรัชกาลที่สาม องค์ที่สี่ซึ่งมีจารึกพระปรมาภิไธยรัชกาลที่สี่เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิขัดสมาธิเพชรที่ผ้าทิพย์ประดับตราพระมหามงกุฎซึ่งเป็นพระบรมราชสัญลักษณ์ของรัชกาลที่สี่
โอ้โห
ว้าว
ตาไม่เหมือนกันจริงๆด้วยครับ
เห็นปะเกือบพลาดของดีไปแล้วเนี่ยเห็นไหม
และก็มีอีกหนึ่งความงามตามธรรมชาติที่ทำให้ทุกคนที่มาเที่ยวถ้ำเขาหลวงจะต้องประทับใจก็คือ เพดานถ้ำ ที่มีปล่องขนาดใหญ่เวลาที่แสงพระอาทิตย์สาดส่องเข้ามาก็จะมองเห็นลำแสงธรรมชาติที่ทำให้เห็นภาพงดงามเหมือนกับว่าเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในโลกอีกมิติหนึ่งเลยทีเดียว
โอ้โห ผมไม่เคยเห็นภาพอะไรที่สวยงามขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับ
ผมก็เหมือนกันครับ คงเพราะว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีความสวยงามตามธรรมชาติแบบนี้รัชกาลที่4เนี่ยถึงได้ทรงทำการปฏิสังขรณ์พระพุทธรูปและปูชนียวัตถุโบราณรวมถึงสร้างขึ้นใหม่อีกมากมายนะ
นอกจากพระพุทธรูปประจำแผ่นดินที่เห็นไปแล้วนะ ก็ยังมีพระพุทธรูปที่จารึกพระนามพระราชวงศ์อีก100 กว่าองค์ มีทั้งปางสมาธิราบ ปางมารวิชัย แต่ส่วนใหญ่ก็จะจารึกพระนามพระราชโอรส พระราชธิดา เจ้าจอมมารดา และเจ้าจอมในรัชกาลที่ 4 ซึ่งในกลุ่มนี้ก็มีพระพุทธรูปสำคัญก็คือ พระพุทธรูปที่จารึกพระนาม พระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าชายจุฬาลงกรณ์บดินทรเทพยมกุฎมหาบุรุษรัตนราชพงศ์ประวิวงศ์บริพัตรสิริวัฒนราชกุมาร อันเป็นพระนามเดิมของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อทรงได้รับการเฉลิมพระนามขณะมีพระชนมพรรษาได้9 พรรษา พระพุทธรูปองค์นี้ประดิษฐานอยู่เบื้องหลังเจดีย์ทรงระฆังที่อยู่ในคูหาใหญ่ถ้ำเขาหลวง และพระพุทธรูปที่จารึกพระนาม พระเจ้าลูกเธอ พระองค์เจ้าดิศวรกุมาร พระนามเดิมของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ และพระเจ้าลูกเธอ พระองค์เจ้าจิตเจริญ พระนามเดิมของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์
เอ๊ะ ตะรองครับ ทำไมพระพุทธรูปกลุ่มนี้ก็เหมือนกับกลุ่มแรกที่เราเห็นนะครับ แต่มันจะไม่เหมือนกันตรงที่มีเพิ่มมาอีกองค์หนึ่งครับ และองค์เนี้ยลักษณะก็ไม่เห็นเหมือนองค์อื่นเลยนะครับ
พระพุทธรูปกลุ่มนี้ก็เหมือนกับกลุ่มแรกนั่นแหละ แต่ว่าองค์ที่1ถึง4น่ะจะมีจารึกที่ฐานเพิ่มเติม ว่าสร้างตามอย่างพระประจำแผ่นดินของแต่ละรัชกาล ส่วนองค์ที่5เป็นพระพุทธรูปปางขอฝน ประทับนั่งขัดสมาธิเพชร ไม่ปรากฏจารึกและพระบรมราชสัญลักษณ์ ซึ่งน่าจะมีการสร้างขึ้นในภายหลังจาก4องค์แรก โดยสังเกตจากฐานที่ก่อเพิ่มขึ้นมา และดูใหม่กว่าองค์อื่นๆ ซึ่งองค์นี้สันนิษฐานว่าเป็นพระพุทธรูปประจำแผ่นดินรัชกาลที่ 5 นอกจากนั้นยังมีพระพุทธรูปสำคัญที่มีจารึกพระนาม สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตสยามกุฎราชกุมาร ซึ่งเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมารพระองค์แรกของสยาม และพระพุทธรูปที่จารึกพระนาม สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธ พระนามเดิมของสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ก่อนที่จะได้รับการประถาปนาเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารพระองค์ที่สอง และนี่ก็ทำให้ถ้ำเขาหลวงทรงคุณค่าและมีความสำคัญในฐานะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ อันเป็นพระบรมราชานุสรณ์แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ นี่แหละถ้ำเขาหลวงก็เลยมีความสำคัญมากนะ รัชกาลที่ 4 รัชกาลที่ 5 เวลาเสด็จแปรพระราชฐานมาที่พระนครคีรีก็จะต้องเสด็จแวะมาที่นี่เป็นประจำ มีเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในรัชกาลที่ 5 คือ พระองค์ท่านได้เสด็จมายังถ้ำเขาหลวง เพื่อทรงประกอบพระราชพิธีสดับปกรณ์พระบรมทนในรัชกาลที่ 4 พระทนของสมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินี พระบรมราชชนนี และพระทนสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์สมเด็จพระอัครมเหสีที่สิ้นพระชนม์อีกด้วย
พระราชพิธีสดับปกรณ์คืออะไรเหรอครับ
พระราชพิธีสดับปกรณ์ก็คือการบำเพ็ญกุศล โดยการสวดพระธรรม7คัมภีร์เพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูต่อผู้ร่วงรับ คำนี้เขาใช้เฉพาะกับเจ้านายเท่านั้นนะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวและในสมัยรัชกาลที่ 4 ที่ 5นะถ้ำเขาหลวงเนี่ยยังเป็นที่รู้จักของชาวต่างชาติอีกด้วยนะ เช่นเซอร์จอห์นเบลริงอองรีมูโอ บันทึกของชาวต่างชาติกล่าวถึงสภาพธรรมชาติของถ้ำเขาหลวงและปูชนียวัตถุกับสิ่งก่อสร้างภายในถ้ำซึ่งทำให้จินตนาการถึงภาพถ้ำเขาหลวงในสมัยรัชกาลที่ 4 ถึง 5 ได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังเป็นที่รับรองดุกโยฮันอันเบรกผู้สำเร็จราชการเมืองบรันชวิก และเจ้าหญิงอลิซาเบธสโตเบิร์กลอสซาลาพระชายาซึ่งเป็นพระราชคันตุกะของรัชกาลที่ 5 ด้วยนะ เป็นไง
เหนื่อยมากครับ
<laughs>
ถ้ำเขาหลวงเนี่ยครับสมัยก่อนเนี่ยครับกว่าจะเดินทางมาได้นะครับคงยากลำบากน่าดูเลยครับเนี่ย
โอ้แน่นอนนะลูกเอ้ยก็ลองคิดดูสิว่าเมื่อ100 กว่าปีก่อนเนี่ยการเดินทางไปไหนมาไหนก็ยังไม่สะดวก แต่ว่าเจ้านายในยุคนั้นก็ยังอุตส่าห์ดันด้นมาที่นี่เพื่อจะมาสักการะปูชนียวัตถุ และเพื่อแสดงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษถึงที่นี่ ก็แสดงถึงความตั้งใจอันแน่วแน่และพอเมื่อมาถึงที่นี่แล้วก็เหมือนได้บรรลุถึงภารกิจที่ได้ตั้งใจเอาไว้ เขาหลวงนี่ก็เลยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของคนในยุคนั้นสืบทอดมาจนถึงปัจจุบันนี้
โอ้โหสุดยอดมากๆนะครับ และในตอนหน้านะครับเราจะพาคุณผู้ชมไปชมอะไรอีกติดตามได้ใน AJ and JJ Journey นะครับสำหรับผมวันนี้ AJ JJ และตารองขอตัวลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ